ผู้ใดที่ได้สวดคาถานี้จะมีเงินทองไหลมาเทมาตลอด อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาให้คาถาศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวสายมูคาถาหนึ่งนะครับ พระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สูงมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่สวดคาถานี้เนี่ยแล้วตั้งใจทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ก็คืออาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมเนี่ยก็จะมีเงินทองไหลมาเทมาเรื่อยๆนะครับ ดึงดูดลูกค้า ดึงดูดใจคน ดึงดูดตาคนให้คนสนใจสิ่งที่เราทำให้คน อยากซื้อของกับเราให้คนอยากใช้สินค้าและบริการของเรานะครับ แต่ว่าตัวเราเนี่ยก็ต้องทำให้สินค้าและบริการของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการบอกต่อนั่นเองนะครับ ก็พระคาถานี้เนี่ยเป็นคาถาเรียกให้โภคทรัพย์ หรือสิ่งที่เรียกว่าเงินทองไหลมาเทมานะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะหมั่นทำทานเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็หมั่นฝึกจิตภาวนาหรือการนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีทรัพย์สินมีเงินทอง ไหลมาเทมาได้มากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาเรียกทรัพย์ หรือวิชาดูดทรัพย์นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการ สวดคาถานี้ก็ให้ท่องนะโมสามจบก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ นา สัง สี โม มหาลาโภ นะชาลีติ ภวันตุเม นาสังสิโม มหาลาโภ นะชาลีติ ภวันตุเม นาสังสิโม มหาลาโภ นะชาลีติ ภวันตุเม ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลายนี้ โปรดดลบันดาลให้ ข้าพเจ้า มีเงินทอง ไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย ทำกิจการ งานสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ ขอให้มีแต่ความรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ มีแต่คนสนใจ อยากซื้อสินค้าบริการเสมอ ขอให้ ซื้อง่ายขายคล่อง กลับมาซื้อซ้ำ ไม่มีปัญหาใดๆ และขอให้ มีโชคมีลาภ หาเงินคล่องๆตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ ก็คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เป็นหนึ่งในคาถาเรียกทรัพย์ที่ หลายๆคนเนี่ย อาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของหลายคาถามารวมกัน นะครับ คาถาของ พระศิวลีนะครับคาถามหาลาภนะครับก็หลายๆคาถามารวมกันนะครับทำให้เกิดคาถานี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์สูงมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ผู้สวดเนี่ยถ้า ทำธุรกิจหรือทำงานในสัมมาอาชีพเนี่ย ก็รับรองเลยว่า กิจการการค้าเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับทำอะไรเนี่ยก็จะค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับแต่ใช้เวลามากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังจิตแล้วก็บุญของแต่ละคนที่เคยทำมานะครับบางคนถ้าสร้างบุญบารมีมาเยอะเนี่ยก็แป๊บเดียวเห็นผลนะครับแป๊บเดียวได้เลยแป๊บเดียวส่งผลเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ เพิ่งจะมาสวดนะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับกว่าจะได้ผลหรือกว่าจะเห็นผลนะครับแต่ ไม่มีศูนย์เปล่าแน่นอนนะครับการทำบุญสร้างบารมีเนี่ยไม่มีศูนย์เปล่านะครับมีแต่ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งเพิ่มนะครับแม้บางครั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นผลภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับแต่มีผลอย่าง แน่นอน นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ หมั่นทำบุญสร้างกุศลไว้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรก็ตามแต่เชื่อว่าในสักวันหนึ่ง นะครับรับรองเลยว่าคุณจะ เหลือเชื่อนะครับถ้าบุญบารมีส่งผลเนี่ยจะเหลือเชื่อนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ